เริ่มตั้งแต่ปี 1885 ถึง 1908 การปกครองในช่วงนี้ขึ้นชื่อเรื่องความโหดร้ายทารุณ การใช้แรงงานบังคับอย่างหนัก ในการเก็บเกี่ยวยางพารา และทรัพยากรธรรมชาติอื่น ๆ ซึ่งส่งผลให้มีชาวคองโกเสียชีวิตไปหลายล้านคน เนื่องจากแรงกดดันจากนานาชาติที่ประณามความโหดร้ายนี้ ในปี 1908 รัฐบาลเบลเยียมจึงเข้าควบคุมดินแดนนี้โดยตรง แม้ว่าสภาพความเป็นอยู่จะดีขึ้นบ้าง แต่การปกครองยังคงเป็นการกดขี่ โดยชาวคองโกไม่มีสิทธิทางการเมือง และทรัพยากรธรรมชาติยังคงถูกแสวงหาผลประโยชน์อย่างมหาศาลเพื่อเบลเยียม หลังสงครามโลกครั้งที่สอง ชาวคองโกเองก็เริ่มรวมตัวกันจัดตั้งขบวนการชาตินิยม และพรรคการเมืองต่างๆ เพื่อเรียกร้องสิทธิและเอกราช พรรคการเมืองที่โดดเด่นที่สุดคือ ขบวนการชาตินิยมคองโก นำโดยปาทริซ ลูมัมบา ซึ่งเป็นผู้นำที่มีวิสัยทัศน์ และมีบทบาทสำคัญในการปลุกระดมประชาชน เบลเยียมซึ่งเผชิญกับแรงกดดันจากภายในและภายนอกประเทศ ตระหนักว่าไม่สามารถยื้อการปกครองคองโกไว้ได้อีกต่อไป จึงตัดสินใจเร่งกระบวนการมอบเอกราชให้คองโกอย่างรวดเร็วและกระทันหัน โดยมีการจัดการประชุมโต๊ะกลมที่กรุงบรัสเซลส์ในต้นปี 1960 เพื่อกำหนดวันประกาศเอกราช ในพิธีประกาศเอกราช พระเจ้าโบดวงที่หนึ่งแห่งเบลเยียม ได้กล่าวสุนทรพจน์ยกย่องความสำเร็จของเบลเยียมในการพัฒนาคองโก แต่ปาทริซ ลูมัมบา ซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีคนแรกของคองโก ได้กล่าวสุนทรพจน์ตอบโต้ โดยเน้นย้ำถึงความทุกข์ทรมาน และการต่อสู้ของชาวคองโก ภายใต้การปกครองของเบลเยียม ซึ่งสร้างความไม่พอใจให้กับเบลเยียม เพียงไม่กี่วันหลังได้รับเอกราช กองทัพคองโกก็ก่อกบฏ เกิดการจลาจลทั่วประเทศ และแคว้นกาตังกา ซึ่งอุดมด้วยแร่ธาตุก็ประกาศแยกตัวออกไป ทำให้เกิดวิกฤตการณ์คองโกที่ยาวนานและรุนแรง หลายประเทศเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องในวิกฤตการณ์นี้ รวมถึงเบลเยียม สหรัฐอเมริกา และสหภาพโซเวียต ซึ่งต่างมีผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจและการเมืองในคองโก ปาทริซ ลูมัมบา นายกรัฐมนตรีผู้เป็นสัญลักษณ์ของการต่อสู้เพื่อเอกราช ถูกปลดจากตำแหน่ง ถูกจับกุม และถูกลอบสังหารในเดือนมกราคม 1961 ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่สร้างความตกใจและโศกเศร้าไปทั่วโลก แม้ว่าการได้รับเอกราช แต่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของความไม่มั่นคงทางการเมือง และการแทรกแซงจากต่างชาติ ที่ส่งผลกระทบต่อประเทศมาจนถึงปัจจุบัน